สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ประกิตมอเตอร์บ้านโป่งนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูนะครับ ฝา Monza นะครับผมว่ามันดีอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า มันสุดอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่เหรอวะ ฝา Monza นี่เหรอ ฝากระโปรง Monza ลายผ้าที่ติดหู คำพูดที่ติดปากนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู
葵花点穴手。
ตัวจริงนะครับว่า ดียังไงนะครับทำไมถึงโด่งดังทำไมถึงคนติดเยอะนะครับ อยากสุดต้องตามมาจ้า โอเคครับ เราก็ได้พาไปดูฝากระโปรง Monza แล้วนะครับ ที่ประกิตมอเตอร์บ้านโป่ง เดี๋ยวนะครับ SC Top จะพาไปดูรถตัวอื่นรุ่นอื่นนะครับที่เป็นตัวขายดีของโชว์รูมเลยนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมรุ่นแรกนะครับผมอย่างที่ผมบอกไป mu 2021 นะครับตัว Ultimate ขายดีมากๆครับลูกค้าจะเลือกออปชันเป็นตัวท็อปซะส่วนใหญ่นะครับผมก็ได้ทำการอย่างที่ผมเอ่ยไปนะครับติดฝากระโปรงนะครับ Monza ให้นะครับเป็นฝากระโปรง number one ของประเทศอยู่แล้วนะครับผมรวมทั้งติดฟิล์มใสลามิน่าให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคันนี้นะครับลูกค้าจะติดล้อแม็กนะครับผมเป็นล้อแม็กนะครับ ลายซิ่งเพิ่มเติมนะครับผมกำลังให้ร้านนะครับติดตั้งล้อแม็กให้อยู่นะครับเดี๋ยวจะมาติดนะครับแล้วก็ จะส่งให้ลูกค้าด้วยนะครับผมรุ่นต่อไปนะครับเป็น4ประตูนะครับ4ประตู S นะครับผมความพิเศษของรุ่นนี้นะครับผมจะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเช่นเดียวกันนะครับผม จะมีในส่วนของตัวที่เป็นผมนะครับทำการติดตั้งฟิล์มเขียวนะครับสายซิ่งต้องฟิล์มเขียวแน่นอนนะครับผมแล้วก็ติดล้อนะครับให้ลูกค้าเพราะล้อเดิมเนี่ยจะเป็นล้อกระทะผมติดให้เป็นล้อขอบ18อันนี้นะครับลูกค้านะครับเลือกเป็นล้อขอบ18นะครับแล้วก็ใส่ spacer เพิ่มไปนะครับลูกค้าอยากได้แต่งเฟี้ยวสุดๆเลยนะครับน็อต5รูนะครับผมใส่ spacer ด้วยนะครับจะสังเกตว่าผมเลือกใส่เป็น spacer ให้ลูกค้าเนี่ยครับชุดสีม่วงนะครับผมทั้งหน้าและหลังนะครับด้านหลังนะครับล้อก็จะยื่นออกมาหน่อยนะครับเพราะว่าใส่ spacer เพิ่มขึ้นมานะครับล้อก็จะนะครับมีความนะครับซิ่งนะครับแล้วก็ยางครับล้นๆแบบนี้นะครับมีให้นะครับแบบนี้เลย5รู5รูนะครับผมขอบ18ตัดทรงพร้อมนะครับหน้านิ้วครึ่งหลัง3นิ้วนะครับผมเอาให้ลูกค้านะครับ ออกจากโชว์รูมรถป้ายแดงขับไป เท่ซิ่งสวยได้เลยนะครับผมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ Space Cab นะครับ S นะครับผมแต่อันนี้หน้าตาจะเหมือน Space Cab S ทุกอย่างเลยแต่นะครับผม รุ่นนี้จะพิเศษนิดนึงนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นเกียร์ออโต้สำหรับลูกค้านะครับผู้หญิงนะครับ สาวๆสายซิ่งนะจ๊ะอยากขับรถนะครับกระบะนะครับ เอาไปใช้งานเอาไปท่องเที่ยวนะครับหรือว่าบางทีลูกสาวอยากจะขับรถคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยครับสามารถขับรถในส่วนของตัวที่เป็นเกียร์ออโต้ได้เลยนะครับผมมีใบขับขี่ขับได้แน่นอนนะครับผมอันนี้นะครับผมเลือกเป็นในส่วนของตัวที่เป็นนะครับ โลโก้แดงนะครับติดตั้งให้ด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในนะครับผมแล้วก็เลือกนะครับล้อนะครับเห็นไหมครับ เป็นแม็กขอบ18เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ลูกค้านะครับ ใส่ในส่วนของตัวที่เป็นชุดแต่งเนี่ยสีน้ำเงินทั้งหมดเลยนะครับ ตัดกับในส่วนของตัวที่เป็นล้อนะครับ RE 30เนี่ยสีทองแบบนี้นะครับสวยงามมากๆนะครับผม ลายยางซิ่งนะครับมีให้ครบนะครับผมมีให้เลยนะครับ รวมทั้งติดตั้งฟิล์มคันนี้นะครับคุณลูกค้านะครับ เอาไปใช้งานนะครับติดฟิล์มเป็นฟิล์มดำนะครับ 60% รอบคันนะครับผมเพิ่มเติมมานะครับผมก็มีนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมลูกค้าเลือกนะครับที่จะติดเบาะหนังนะครับเบาะสีดำได้สีแดงนะครับผม ได้ง่ายต่อการทำความสะอาดด้วยนะครับผมแถมยังสวยด้วยนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจรถ isuzu ป้ายแดงนะครับผมไม่ว่าจะเป็น mu-x นะครับปี 2021 นะครับผมรถ4ประตูแต่งซิ่งนะครับผมก็มีโปรนะครับแคปแต่งซิ่งนะครับทั้งเกียร์ธรรมดาออโต้นะครับผมก็มีโปรนะครับ mu-x นะครับดาว 200,000 มีทอนผ่อนเดือนละ 17,000 นะครับประกันภัยชั้นหนึ่งอุปกรณ์ตกแต่งครบถ้วนนะครับผมในส่วนของ4ประตูนะครับผมดาว 29,000 39,000 จะเพิ่มอุปกรณ์ตกแต่งจะเปลี่ยนท่อเปลี่ยนไมค์ดิฟฟี่นะครับหรือจะเป็นฝากระโปรงนะครับยอดฮิต Monza แบบนี้ผมก็จัดให้นะครับผมส่วนรถแคปนะครับผมดาวเพียง 19,000 นะครับผมหรือ 29,000 นะครับผมตัดทรงนะครับใส่ล้อแม็กนะครับติดตั้งอุปกรณ์ประกันภัยมีให้ครบนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ SC Top นะครับ 0809998066 นะครับวันนี้นะครับเซลล์ท็อปลาไปก่อนเดี๋ยวถ้ามีรถอัปเดตคันไหนแต่งสุดแบบไหนนะครับผมจะมาลงคลิปให้ลูกค้าดูอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ SC ก่อนนะครับบ๊ายบายโจ
Niggas in my grill tryna phase me.